มาแล้ว
อ๋อ
บูมแมลงมันใช้ไงอ่ะ
อุ้ย ใครหลับวะน่ะ
โอ๊ะทำไมนอนเลยมาถึงก็หลับเลย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยกูเกือบไปแล้ว
หล่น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 
โอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็น
อาร์ตี้อาร์ตี้ทำไร
โอ้ยกำลัง
ได้เลยพี่แจ๊คได้
มง
อยู่เอ้ย
เลยพี่แจ๊ค
ทางไหนดีวะทางนี้
พี่ไม่เอาพี่
มง มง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 กดอะไรไม่เป็นก็มงมง
พี่จอมตำผมเหรอ
ว้าย ว้าย
โอ้ย
ว้าย
เดี๋ยว
ว้าย ว้ายว้ายว้าย
จุบ
คุณจอม
เฮ้ยด่านนี้
จุบ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันยากอ่ะ
เฮ้ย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 นี่มันของโปรดนี่มันของโปรด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่
โอ้ยด่าน
เอาอีกแล้ว
สูงสิง
นี้ขี้โกงด้วยด่านนี้ขี้โกงด้วยปืนอ่ะ
ไม่สูงสิงไม่สูงสิงไม่สูงสิง
ยิงเลย
ไม่สูงสิงแล้วพี่จอมทำอะไรนี่
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เร็วๆช่วยกันแล้ว
กูโดนหัวใบพระจันทร์เพียงใส่หัว
ผมเอง
พี่แจ๊คหรือพี่จอมคนเดียวพี่แจ๊ค พี่จอมเขาจะเก็บปืนได้แล้วเขาเก็บปืนได้แล้ว
เตะกันคอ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 
แจ็คทำอะไร
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ระเบิด
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยระเบิดไปฝั่งนู้นน่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช็อตเฮียแรงหนาเนี่ยหยุด
โอ้ยทำไมมันไม่
กัดกัดหล่น
หยุดหยุดโอ๊ย
โดนอ่ะ
หล่น
เอ
เอ้ยอะไรอ่ะ พี่จอมโกงอ่ะ
เฮ้ยเราสามคนลุมพี่จอม
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยว ผมไม่ได้ยินเลย
แพ้แล้ว
โอ้ยเจ็บโอ้
เฮ้ย
โ
ย
เอาจอมก่อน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 
อ้โหเจอของโกงอีกแล้วว่ะ
เอ้ย
เจอ
เอาจอมก่อน
ลุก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 ก่อน
ของโกงอีกแล้ว
เอาจอมก่อนเอาจอมก่อนเอาจอมก่อน
ลุกก่อน
นี่แน่
โอ้
พี่จอมอยู่ไหนพี่จอมพี่จอม
พี่จอมอยู่ข้างบนเอาพี่จอมเลยสู้เขา
เอาจอมก่อนเอาจอมก่อนเอาจอมก่อน
ใส่อย่าพี่จอมให้เอ้ย
พี่จอมได้ปืน
เออ
แข็ง
พี่จอมได้ปืนพี่จอมได้ปืนพี่จอมได้ปืน
มา
โอ้ยแล้วปืนน้ำแข็งขี้โกงมากเลยมัน
เดี๋ยว
มันใช้ไงอ่ะ
ไหลจะตกอ่ะ
โอ้ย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 อย่าลุม
เป๊ป
กู
เป๊ป
เอฟ
ล่วงไปเลยอีสัตว์
พี่เอง
หล่น พี่จอม
อย่าลุม
สู้เขาพี่แบงค์พี่แบงค์เอาดี
มงมง
โอ้ย
มง
เฮ้ยชนะพี่แบงค์ชนะ
เย
เอ๊
้
พี่โกงอะลุม
มันไส้ส่วนตัวเวอร์
ปืนถือปืน
พี่จอมขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยไม้โอ้จุ๊บจุ๊บล่วงว่ะ
มง
มึงให้กู
เฮ้ยเสียดาย
มง มง
พูดอีกครั้งสิคะ
พี่ไปก่อนเลย
How could this happen to me? อ้าว
เฮ้ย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 ไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้
มึงยังไม่ตายมึงยังไม่ตายครับ
ถือตัวอีกอุ้ยอุ้ยต่อยต่อยตูด
ว่ายปืน
โอ้ยเดี๋ยวหมาตกเครื่องบิน ไปแล้ว
ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลง
เอาล่วง ล่วงไปสิ
ยัง
มันไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ยัง ดูคนที่ถือปืนคนถือปืน
ทำอะไรพี่จอม
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เลย กูว่าไปก่อนนะ มึงอย่ายิงกู
อุ้ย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 
เฮ้ยโอ๊ยโดน
โอ้ยนี่กระโดดชก
เอาเลย เหรอ เอาคน
โอ้ยกูกิ้งกูกิ้งกูกิ้งจนตกเลยอ่ะ
อุ้ย
ว้าย
อ้าวลื่น
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมา
จุก
อุ้ยไปแล้ว
ลื่นเปลือกกล้วยผมเองคุณจอม
อุ้ยพี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค
สุดยอด
เอ้ยเอ้ยแจ็ค
ว้าย
อ้าวแจ็คได้
โอ้โหดูหล่นก่อน
เย้
โอ้ยคุณยังไม่ได้แต้มเลยอ่ะ
เกมเฮียเลยเลือดแล้วเหนื่อยชิบหาย
เฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ย
กระทะทองแดง
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยกระทะกระทะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
หลบจุก
มีคนได้กระทะมีคนได้กระทะ
จุก จุกว้ายแล้วกูจุกจะล่วงจะล่วง
พี่จอมทำอะไร
เดี๋ยว
จะล่วงจะล่วง
เอาทำไมไม่ตีอ่ะ ทำไมกูไม่ตีอ่ะ
ยกจังหวะนี้ต้องยกจังหวะนี้ต้องยก
ไม่เอาพี่
อ้าว
อย่าหัว
ตื่น
อ้าวโอ๊ย
ดูพี่แจ๊ค
ตื่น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 
เดี๋ยว
อย่านะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอย่าหัวดูพี่แจ๊คอย่าหัวดู
ชิบหายแล้ว มงกุฎกูหลุด
อย่าหัว
แลบลิ้นเลยกู
แจ็คอย่ามาหาพี่
อย่านะ อย่านะ
อย่า
อย่านะ
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
นี่มานี่มานี่
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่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 
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
โอ๊ย
ไม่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 
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
พี่จอไปก่อนเลย พี่จอไปก่อนเลย
เออ
โอ๊ย
นี่อ้าว
อาตี้อย่ามายุ่งกับกูไอ้เชี่ยนรก
เฮ้ยกูใส่แว่น
มามาพร้อมแล้วแหม
เฮ้ยทำไมมันเย็นอ่ะทำไมมันเย็นทำไม
หลบจุก
ลื่น
ไม่
มันเย็น
กล้วย
ต่อไม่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 ต่อ
อาตี้ ว้าย
ไปไม่หยุดเลยอย่าเป๊ปพี่ขอใส่แว่นหน่อยพี่ขอใส่แว่นหน่อยได้ไหม
ไม่ต่อ เยตี้เหรอเยตี้เหรอ เยตี้เหรอไม่ต่อไม่ต่อ อุ้ยลื่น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 ฝั่งนู้น
โอ๊ย
เฮ้ยฝั่ง
ลื่นแล้วฝั่งนู้น
ว้ายว้าย
นู้นน้ำแข็งฝั่งนู้นน้ำแข็งฝั่งนู้นมีน้ำแข็งแจ็คอย่าเดินไป
ไม่ต่อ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 
โอ๊ย เป๊ปอยา
ว้าย
โอ๊ยโอ๊ยถึงจะบอกกู
อุ้ยลื่นลื่นใครยิงกล้วยใครยิงกล้วยเป็นคนยิงกล้วย
อาร์ตี้อย่าเดินตรงนั้นมันลื่นตรงนั้นมันลื่น
อุ้ย
ตรงนั้นมันลื่นตรงนั้นมันลื่น มันลื่น
พี่แจ็คโยนเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่แจ็คโยนหนูลงเลย
อาตีสู้เขา
มึงเหลือกูกับเพื่อนกูกับเพื่อน
ทำอะไรอ่ะ
อ้าว
โดดลงไปทำไม
เหี้ย
จู่ๆก็ฆ่าตัวตายว่ะ
เยี่ยมมากฆ่าตัวตายชัดๆเฮ้ย
มึงรู้ว่า YouTube แม่งเงินฉัน
เอ๊ะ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 
ข้างบนใครอะ
พี่แม็ก
บูมเบอร์แรงอ้าว
ตก
เอา
บูมเบอร์แรงไปไหนแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาพี่โจ๊ก
เจอกัน
มึงกูล่วงไปแล้วคนแรกเลย
เอ้ยจะโดน
ไม่ไง
โอ้ย
สวัสดีครับมาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้วเยเบต
เดี๋ยวจับพี่จอมจับพี่จอม มานี่ค่ะไปเลย
โยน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 จอมโยนจอม
เอ้ย
เฮ้ย
ไปแล้วครับ
เขาจะเก็บปืนพี่แม็กเขาจะเก็บปืนแล้วเขาไปเก็บปืนแล้ว
มาแล้ว
อาตี้มึงถือให้มันถูกทางมึงถือให้มันถูกทาง
เดี๋ยวเก็บไงอะ
เฮ้ยมันไหลมันไหลมัน
มึงถือให้มันถูกทางหน่อยมึงถือตรงห่าง
ไหล
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ๋อ
มันนะ
ตายหลาย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลูก
อะไรอีกสองคนไปไหนแล้วล่วงไปแล้วเหรอ
หนูตายคนแรกเลย
ล่วงแล้ว
เฮ้ยพี่จอมให้ชนะไม่ได้แล้วนะ
หวานดีเว้นเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยของดี
จังหวะเนี้ย
แว่นแว่นหน่อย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 เอ้ยอะไร
ของดีอย่าไปให้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอานี้ก่อนเอา
ตายไปแล้ว
ยิงสายฟ้ามา
ว้าย
อุ้ย
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยปืนตกปืนตกปืน
ไปเลยเพชร
แจ็คอย่าเพิ่ง
ไปแล้วครับ
นี่กูฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
ทำไมมีแต่คนเล็งหนูวะ
เป๊ปเก็บของดี
โอ๊ยไอ้
เร็วมาก
ตายแจ็ค
เหี้ยไอ้เหี้ยไม่นะไม่นะได้โปร
เออโอ้โหมันไหลอีกแล้วอะมันไหลอีกแล้วอะ
ไปต่อ
มันโดนสลายอาร์ตี้หลบอาร์ตี้ อาร์ตี้
พี่เส
โอ้
เอ
อะไรเยอะ
ของโกงอะ
โกงอ่ะไม่เอาปืนได้ไหมแบบนี้โกงอ่ะ คือมันโกงมากเลยอ่ะ
โดดลง
ไม่ไหว
พี่จอมชนะแล้วอะ
หยุด
เออ
เล่นเยอะใช่ไหมเราอะเล่นเยอะใช่ไหมเราอะเล่นเยอะใช่ไหมเล่นเยอะใช่ไหม
ไม่ได้เล่นเลย
ไปด้วย
ชนะ
เล่นเยอะใช่ไหม
กูกัดคอกูไปด้วยกูกัดคอกูไป
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเราต้องติดไฟนี่
เอา ดูหน้าหมาดิ
พี่เราเพื่อนกัน
เราต้องสามัคคีกัน <laughs>
ด่านนี้มันจะมีแบ็คโฮลดูดตรงกลาง
ต้องหาอะไรจับใช่ไหม
ใช่
แล้วกูจะ
จะเกิน5 วิไหมเนี่ยตอนนี้
มีของให้เล่นไหมอ๋อมีสวย
นี่แหละพี่อาร์ตี้
โอ๊ย มัน
อย่าพี่
เดี๋ยว
กด
แบงค์ของหนู
มันจับแล้วกดตียังไงนะคลิกขวาเหรอ
อย่าไม่
หนู
แอะแอะแอะ
พี่จับก่อนพี่จับก่อนพี่จับก่อน
พี่จอมหยุด
โอ้ยพี่ไซ
ของหนู
พี่ไซมอนอีกอะ
พี่ไซมอนเหี้ยอะไรนักหนา
พี่ไซมอนคือใครอีกอะ
ว้าย
โอ้
ว้าย
พี่โจ๊กอย่า
แจ็คมานี่แจ็คมานี่แจ็คมานี่
เฮ้ย เป๊ปจับด้วยเป๊ปจับด้วยเป๊ป
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่โยกเอ้ยเดี๋ยว
หายแล้ว หายแล้ว
ดูทำไม
เอ้ยลอยไปแล้ว
หายแล้ว
กู
ลอยไปแล้ว
กูรอดกูรอด
ทำไม ทำไม
กูรอด
เฮ้ยรอดว่ะ
โอเครอดอยู่
ทำไมรอดว่ะ
โอ้ย
มานี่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 โอ้เออ
แจ็คอย่าทำพี
กินไม่น่าหมด่
อาติยาอาติ
โอ้ ย
ปืนอาติเอาปืนดีกว่าอาติอย่าทำพี่อาติอย่าทำพี่อย่า
พี่จอมอย่าทำแบบนี้
อย่า
ปล่อยมือสิจะเอาปืนจะหยุด
เมื่อกี้
พี่จอมเฮียมาก
ปล่อย
ที่สุดแล้ว
โอ้ยยิงยิงยิง
นั่นไงพี่จอมตายเลยเปล่า
เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
นี่เนี่ยนี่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 มานี่มานี่มานี่นี่
หัว หัวกระเด้ง ร่วงเฉยเลย
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ย เออ ไอ้ตานี่พี่แบงค์มาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเริ่มแล้วนะมันจะดูดแล้วนะ
เดี๋ยวอาติ เฮ้ย
เดี๋ยวเริ่มดูแล้วนะ
เฮ้ย
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
อย่าเพิ่ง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 บิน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 สู่ความมุ่งมั่นอันไกลโพ้น
จับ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 
ใครสูงกว่าใครสูงกว่าคนนั้นชนะ
อย่าเพิ่ง
ใครได้
เฮ้ยฉันรอด
เอาวะ
แล้วฉันอยู่ข้างในจ้าฉันยังไม่ตายจ้า
เดี๋ยวตี
อะไรวะ
เฮ้ย
ตีไฟค่ะ
ของดีเก็บก่อน อีกแล้วเหรอ
แจ็คแจ็คออกไปออกแจ็คอย่าเพิ่งแจ็ค
โอ้ย พี่จอมอย่า
แจ็คเออ
ตายเร็วมาก
ขอพานเหล็กเออ
อย่าพี่จอมอย่าพี่จอมอย่า
มานี่แจ็คมานี่
พี่จอมนำผมน้ำเนี่ย
แจ็คมานี่
นี่แน่
โอ้ย เหี้ยโดน
ต้องตามก็ดูแล้ว
โดนเอ้ยลุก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 
กูก่อนนะ
ขอบคุณครับขอก่อนนะ
เลย
พี่จอมไปดู
เอาไว้
ไปดู
แจ็คปล่อยมือแจ็คปล่อยมือ
เอ้
ปล่อยกูค่ะปล่อย
ไปเป๊ป
ไม่
กู
ไม่โอ้โหมันไวมาก
พี่จอมแบบเล่นเก่งเกินอ่ะ
อย่านะอย่านะ
มึงก็สู้กันอยู่ มึงไปเลย มึงเอาท่าไปสู้เขา
แจ็คอย่าทำพี่
พี่จอมอย่านะ
ไปก็ได้ไปก็ได้
มึงวิ่งไปตีเขามึงเมื่อไหร่มึงจะหยิบได้ <laughs>
เอ้ยโอเครอด
พี่จอมหยุดพี่จอมหยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่
ไอ้
จังหวะใช้นิ่งของระเบิด
มัน
เหี้ยแล้ว
กูหมั่นไส้มานาน
หนู
เหี้ยแล้ว
แล้ว
ใช้
อย่า
กูหมั่นไส้มานาน
นิ่งระเบิด
โอ้ใครปาอะไรมา
แล้ว
ใครปาอะไร
ผมเอง
เอ้ย
กู
เย่ตายไปให้หมดนั่นแหละ
โอ้แล้วก็จับก้อน
ตายไปให้หมดนั่นแหละ
เอาใคร ใคร
ใครชนะวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม
แบ็คโฮ
่
ตายหมด เฮ้ยเหลือแจ็ค
เย้
แจ็คชนะจริงไงวะโอ้โหนอนอยู่บนแง่ง
แจ็คมัน ไปนอนอยู่ตรงนั้นอะ
หนูอ้วนค่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่ใส่โอ้พี่
นี่แหละลูกมาแล้วพี่
ตายยัง
แซมมอนอีกแล้ว
ทำ
โอเค
พี่โจม
นี่นี่ทำอะไรแจ็ค
อย่าเป๊ป
แจ็ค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 อย่าเพิ่งแจ็คอย่าเพิ่งพี่เพิ่งเริ่ม
อ้าว เป๊ปกินไม่ซื่อเป๊ปกินไม่ซื่อ
ไม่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 
ไอ้
ไม่
ไปตั้งคู่อ้าว
นี่นี่ นี่
นี่ไง
นี่นะ
กำตามสนองพี่จอมกำตามสนอง ไม่พี่จอม
พี่แบงค์อย่าทำแบบนี้นะ
ไปทั้งคู่นั่นแหละ
รอระเบิด
เฮ้ย
ก็ไปทั้งคู่
ไม่
รอบแรกยังไม่ไปกลางรอบแรกยังไม่ตกกลางรอบแรกยังรอดอยู่รอบสอง
เอ้ยระเบิดระเบิดิอาร์ตี้ระเบิดด้านอาร์ตี้เดินไปใกล้ระเบิดด้านใช่พี่
ระเบ ด ระเบิดด้านอะไรอ่ะ
ปิวลง
ตาย
ระเบิดนะ
ตายหาแล้ว
อีอาร์ตี้
มาสิมึงก็มาสิมึงเห็นอะไรกูถือสปาร์ต้านะ
โอ้ย
แจ็คปืนน้ำแข็ง
ไหนวะ
ปืนน้ำแข็งอะไรอ่ะเอ้ย
ของดี
ปืนน้ำแข็งอะไรปืนน้ำแข็งอะไรอีกอ่ะ โอ้ยกูมี
เออเอาว่ะ แล้วหมัดเพียงไฟ
อุ้ย
โอ้เอ้ยทำไมมันง่ายจังเลย
เอ้ยเอา
เอาว่ะโคตรเร็ว
ทำไมกูชกมันไม่ตายสักทีวะ
ทำไมมันง่ายจังเลย
ทำไมกูชกไม่ได้ไม่โดนใครเลยอ่ะ
กูตัวแม่ไง
เฮ้ยอมยิ้มอมยิ้มขอได้
เป๊ป
เอ้ยเอ้ย
ไหมอ่ะ
เป๊ปเป๊ป
ไม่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 
ขอได้ไหม
ว้ายกูจะล่วงกูจะล่วงถ้าพี่
ขอได้หรือเปล่าเรา
แจ็คทำอะไรอ่ะนี่
จะล่วง
แจ็คอย่าแจ็คพี่ขอ
แน่เลย
จะทำแบบนี้นะโอ๊ย
อุ๊ย โอ้ขอบคุณครับใครก็ได้จาก
เฮ้ย
พี่แบงค์หยุดอย่ามายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนูพี่แบงค์
อ้าว
ไหนใครไม่ยุ่งกันนะใครไม่ยุ่งกันขอยุ่งหน่อยเอ้ยลอยแล้วไอ้เหี้ย
ตัวยังหัวเดียวพี่จอมพี่จอมยังไม่
ไม่ยอท้อ
หัว
อ้าวพี่แบงค์เฮ้ยแมวไม่อยากทำพี่แบงค์มาปล่อยไปก่อน
โอ้โห
อย่าทำคนแก่
มานี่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  มานี่มงมงมง
โอ๊ย
มงแจ็คมานี่พี่ขอโทษนะ
อีหมา อีหมา
เออขอโทษเอา
ไม่ต้องขอโทษหรอกเพราะมันไม่ล่วงค่ะ กูไปแล้วกูไปแล้ว
เออโอ้ไกลคอ
พี่จอมันโยนยังไงอ่ะ
โยนยังไงเหรอ
กูไปแล้ว
นั่นน่ะไอแบบเมื่อกี้เห็นโยนได้ตั้งไกล
ก็แค่จับ
นี่แน
แล้วก็โย่น
จับแล้วก็คลิกขวาเหรอ
มาเกาะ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 
ใช่ต้องจับแล้วก็คลิกโอ๊ย
ทำอะไรเขาไม่ได้กลัว
แม่งหลอกถามดิว่ะ
เป๊ป
จำบัวดู
เออไม่เป็นไรเว้ยไปต่อได้
เป๊ปพี่ไปด้วยเป๊ป
เฮ้ยรีบกดเพลงใหม่เว้ยเสียดาย
เป๊ป
เอ้ยลอยไปแล้ว ลอยไปแล้ว
จำบัวดูพี่แจ็ค
ลอย
รอด
โอ๊ย
รอดรอด
เออตกตาย
โอ๊ยไม่นะ
ไม่ปราณีแล้ว
ไม่นะ
เอาพี่แจ็คเอาพี่แจ็คก่อนเอาพี่แจ็คก่อน
โอ๊ย เอาแจ็คก่อนเออว่าแจ็คมันจะชนะนี่หว่าแจ็ค
อย่านะ
กลัวกลัว
อะไรกันนะอะไรกันนะอะไร
กูกี้
ที่ดูดซ่
กันนะ
กูจะ
วมแจ็คที่ดูดซ่วมที่ดูดซ่วม
เป๊ปอะไรโอ้ยเหี้ยละเหี้ยละ
แจ็คมึงเรื่องกล้วยอะ
ไม่นะไม่นะ
พี่จอมอันนั้นไม่รอดนะอันนั้นไม่รอดต้องมานี้ต้องมานี้
จับ ก็
ไม่นะ
นี่พี่จอมทำอะไร
จับหน่อย เฮ้ย อะไรไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่มีทาง
เฮ้ยมันเบคโฮพอดี
ไม่นะ
พี่แจ็คบ๊ายบายพี่อันนั้นมันไม่รอดแล้วพี่มันต้องเชื่อ
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ต้องรอด
ว่าเห็นไหมล่ะโอ
เฮ้ยรอดเห็นไหมล่ะ
ไม่รอดว่ะ
้
ห้อยพระดีจังวะ
เขารับอยู่เขารับอยู่
หลับ
อย่ามายุ่งกับพี่เป็ด
ศึกดวลเดือดเฮ้ยเฮ้ย
เว็บมันโหดร้ายมาก
ไม่กินแล้ว
มันโยนแบบไม่ลังเล
มามานี่
หลบ
นี่มานี่นี่
หลบซ้ายหลบขวา
เอ้ยเอ้ยพัวมาพัวมาหยิบเร็วมีพัวแล้วหยิบพัว
กูโยนกล้วยไปดักแล้ว
อะไร
นี่
เอออ้าวเดี๋ยวเวลาฮีโร่ โอ้ยโดนระเบิด
นี่
เฮ้ย
มาจากไหนวะ เป๊ะระเบิด
ดู
ขอบคุณครับ
เฮ้ยมันดูดมันดูด
โอ้ยโอ้ยปล่อยกู
มันดูดมันดูด มันดูด
แล้วจะไปไหนอุ้ยไม่โดน
บ๊ายบายพี่จ๊อบ
พี่จอบกอพี่จอบ
บ๊ายบาย
อ่า
ยังอยู่อ่ะยังจับมันอีกอ่ะ
โอ้ยทำไม มันเดือดจังวะ
เฮียคนอื่นตายยาก เอ้าเฮียมันหมดแรง
อ้าวลอยไปแล้ว
อ๋อมัน
เอา
แรงหมดแรงหมดแรงหมด
ไม่ใช่มันไม่ได้แรงหมดมันดูดแรงเกิน
อ๋อมันดูดแรงขึ้น
เป๊ปชนะ
ใครชนะโอ้
รู้
เป๊ปลงที่หลัง
ไอ้เหี้ย
เออ
อะไรวะ
แม่งตาไม่ปาหนีแล้วมา
เป๊ป
เฮ้ยพี่อาร์ตี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอ้าหยิบผิดอันกูไปแล้ว
ว้ายกูจะล่วงทัพพีจะล่วง
<laughs> พี่จอมจัดบูมเบอแรงพี่จอมจัดบูมเบอแรง
รู้แล้ว
บูมเบอแรงอะไรเอา
มง
พี่แบงค์พี่แบงค์
เฮ้ย เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเกือบ
เฮ้ย
บิน
ดูอะไรกันตรงเนี้ย
เฮ้ยทำไมมันดูดเร็วจัง
หยิบเอาหยิบผิดตัวหยิบผิดตัวหยิบผิดตัวลงไป
ไอ อะไรแล้ว
ทำอะไรอะแจ็ค
พี่แบงค์หยุด พี่แบงค์
ดู
หยุด
กูชกรัวๆกูชกรัวๆเผื่อโดนใคร
หยุด หยุด
แล้วมาจกอะไรตรงนี้ เออโอ๊ย
โอ้ยกูโดนถังทับ
อีกแล้วโดนกูอีกแล้ว
กูโดนถังทับ
แจ็คอย่าเพิ่งแจ็คอย่าเพิ่งให้พี่เล่น
โอ้ย
โอ้ยขอน
เดี๋ยว
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเราจะใช้
ไม่จอง
เราจะ
ของผมพี่เอามานี่
ไว้ระเบิด
ไอ้หลามมันถีบผมอีกแล้วอะ
เป๊ปเป๊ปติดเป๊ปอย่าพึ่งเป๊ปมันติด
แจ็ค
อย่าพี่จอบเอ้ยโอ้ย
อ้าว
มาแล้วมาแล้วได้ไปแล้ว
ที่ตกไปหนึ่ง
แล้วกูโดดไปทำไมเอา
ได้แล้ว
แจ็คพี่อยากเล่นด้วย
แจ็คอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเอ้ยแจ็ค
กู
อะไรวะ
ไอ้ช้อนนี่มันดีจริงโบนี่ทำไมมันดูกากจังวะ
อย่าพี่จอม
ด้วยจับด้วยขอจับด้วยไม่จับด้วยไง
ไม่ไป
เอ้า
ทำอะไรอีหมานี่
จับเป๊ะ
มาบินได้ มาบินได้
เป๊ะปล่อยพี่ เหี้ย
ว้าย
มาแล้ว
มาบินได้
มาแล้วไป
ตายหมด
กูรอด
ชนะ
เฮ้ยแจ็คมันรอดเฮ้ย
แจ็คชนะ แล้วทำไมกูไปจับเป๊ะ
อะไร
ไปกอดดูทำไมพี่ต่อ
หน้าวัวมันเหนื่อยมากเลย
ตัวแม่
พักก่อนไอ้เหี้ย ที่บ้านตื่นหมดแล้วเนี่ยที่บ้านหัวเราะได้ขนาดนี้
พี่ทอม
เออน้องเดินมาบอกว่าพี่แฟรงค์เสียงดังมากเลย
หยุดกูต้องอยู่ในเฟรมกูต้องอยู่
แน่ นี่เป็นไงโคตรเท่
พี่จอมมากอดหนูทำไมเมื่อกี้เนี่ย
คือสี่เด็ด